การทหารเรือ หมวดตรง เรียนรองผู้บัญชาการทหารเรือ ด้วยคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อ 14 พฤศจิกายน 2549 เห็นชอบให้จัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินตามข้อเสนอของสำนักงานข้าราชการพลเรือน เพื่อปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ในกลุ่มผู้บริหารข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นประจำทุกปี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งในปีนี้ผู้บัญชาการทหารเรือได้กรุณาอนุมัติให้จัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ในวันจันทร์ที่ 3 ธันวาคม 2555 บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญรองผู้บัญชาการทหารเรือ กรุณาเป็นประธานแสดงความจงรักภักดีรวมพลังตั้งสัตยาธิษฐาน ถวายพระพรชัยมงคล พร้อมนำกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใส รองผู้บัญชาการทหารเรือ พร้อมด้วยข้าราชการกองทัพเรือ ที่ได้มาร่วมชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันณที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีด้วยการถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในมหามงคลสมัยที่ได้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จะทรงเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษาในวันที่ 5 ธันวาคมศกนี้ นับเป็นเวลาหลายทศวรรษ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานาประการ เพื่อทรงขจัดทุกข์บำรุงสุข แก่อาณาประชาราษฎร์โดยทั่วหน้า ทุกครั้งที่บ้านเมืองประสบวิกฤตภัย ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้พระราชทานแนวทางแก้ไขปัญหาทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ดังเช่นโครงการในพระราชดำริที่มากมายหลายโครงการ ยามเมื่อราษฎรประสบความทุกข์ยาก ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ ทำให้ความทุกข์ยากของประชาชนผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พระมหากรุณาธิคุณในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้บันดาลให้ปวงพสกนิกรมีความผาสุกร่มเย็นเสมอมา นับได้ว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาญาณ ตลอดจนทรงเป็นศูนย์รวมใจ ของปวงชนชาวไทยทั้งชาติมาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ในวาระอันเป็นมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชโวโกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญ อานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากล ตลอดจนพลานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช ได้โปรดอภิบาลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญมีพระพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพยาธิ และอุปัตวันตรายทั้งปวง ทรงสถิตเสถียรในมหาศูนย์สมบัติ เป็นมิ่งขวัญปกเกล้า ปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าประสบนิกร ตราบกาล นิรันดร์เทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ต่อไปเป็นคำถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ขอให้ทุกคนกล่าวตาม ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ และของประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน ดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น ในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา และตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ทั้งหมดตรง นะครับ